สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็ได้นำแนวทางหวยฮานอยครับ ประจำวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2565 มาให้พี่ให้น้องให้ FC ได้เป็นแนวทางซื้อหวยกันครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนามบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ช่องของแอดอีสานร้อยแปดพันเก้ามีเฉพาะใน YouTube เท่านั้นครับ หากเจอจากช่องทางอื่นคือว่าของปลอมครับ เมื่อวานนี้สายวิ่งรูดมายาวๆเลยครับ3น้อย ครับนี่แหละครับเมื่อวานนี้ให้6กับ7เนาะครับเมื่อวานให้6กับ7ก็มาระวัง3ครับมาครบทั้ง3น้อยเลยครับ วิ่งรูดครับสายวิ่งรูดเจาะบล็อกแตกอีกแล้วครับ ครับมื้อนี้เด่น85304ครับ วิ่งรูด8กับ5ครับ มัก8ครับมื้อนี้มัก8เน้นๆเลยครับตัวเดียว8ครับ พระหูครับวันพุธเพิ่นเป็นร่างเดียวกันนะครับ8ครับ เบิ้ล55ครับ2ตัวเจาะครับ85 83 80 84 53 50 54 57ครับ ครับบัดนี้มาเบิ่งแนวทาง3ตัวกันครับ เมื่อวานนี้2น้อยผิดแต้มเดียวทุกตัวเลยครับเสียดายแฮง3ตัวครับ ครับมื้อนี้3ตัวกับ853 805 530 834 304ครับ ระวังเก้าเด้อครับมื้อนี้ระวังเก้า90 91ครับ90 91 98อีกตัวหนึ่งนะครับ98พร้อม89 98ครับก็มีเขามีหลุดเนาะครับ เบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับใช้เป็นแนวทางถ้ามักก็ตามถ้าบ่มักก็กดสามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้านี่มีเฉพาะใน YouTube เท่านั้นเด้อครับ เห็นในช่องทางอื่นก็คือของปลอมครับ คัดลอกเอาเปรียบกันครับ ครับถ้ามักก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไป ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆสวัสดีครับ